ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ วันนี้ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ วันนี้ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ถ้าคิดว่าเป็นคำทำนายของคุณให้พิมพ์รับคำทำนายนะคะ ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ วันนี้นะคะไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ วันนี้คุณมีเรื่องให้กลุ้มใจคิดหนักคิดมากนะวันนี้คิดเรื่องเงินนะคะ คิดหนักคิดมากมีเรื่องคิดหนักกลุ้มใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ รอเงินก้อนนะคะ รอเงินก้อนนะมีคุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางนะคะ วันนี้คุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางนะคะ มีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะ มีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจ แต่คุณจะมีโชคนะคะ วันนี้คุณจะมีโชคเกี่ยวกับการเงิน จะได้เงินก้อนนะคะ จะได้เงินก้อน สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือทะเบียนรถ ทะเบียนรถให้โชคนะคะ ทะเบียนรถให้โชคนะคะ สีเสริมดวงของคุณวันนี้ คือสีเหลืองกับสีเทานะคะ สีเหลืองกับสีเทาให้โชคนะคะ วันนี้คุณมีโชคนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ วันนี้ได้เงินก้อนนะคะ